ดวงประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้น มันจะเห็นผลในไม่ช้าและน่าชื่นใจอีกด้วยครับ ทางด้านการเงินมีรายรับเข้ามาแบบต่อเนื่องและอย่างง่ายดาย ในด้านความรักคนมีคู่คนรักทำดี และถูกใจคุณแถมยังนำโชคลาภมาให้ในทางร่ำรวยอีกต่างหาก ส่วนคนโสดคุณนั้นไม่เบาเป็นที่หมายตาของใครหลายคนด้วยนะ คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงานได้ทำงานสบายไม่ต้องลำบากมาก แต่ได้หน้าเป็นที่หนึ่ง ต้องยอมคุณเลยจริงๆในช่วงนี้ ทางด้านการเงินช่วงนี้เป็นวันที่ดีมาก เลยหาเงินได้มากเป็นพิเศษ ในด้านความรักคนมีคู่เขาคอยมอบความรักคอยดูแล ท่านเป็นอย่างดี แถมยังมีของมาเซอร์ไพรส์ท่านอีกต่างหาก ส่วนคนโสดเป็นวันที่ดีมีเสน่ห์มาก เลยทีเดียวรักใครชอบใครก็จะสมหวังไปหมด คนที่เกิดวันอังคาร ด้านการงานอะไรกันนี่ทำงานน้อย แต่มีความก้าวหน้าสูง และมีความสำเร็จดีเยี่ยมแบบนี้มีแต่คนมองตาปริบๆ ทางด้านการเงินแบบนี้ใช้เงินได้เต็มที่เพราะเงินมีความคล่องตัวสูง ในด้านความรักคนที่มีคู่อย่างว่านะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ดูดีในสายตาคุณไปหมด ส่วนคนที่โสดถึงคุณจะเป็นคนที่เลือกมากอยู่บ้างแต่แล้วคุณก็จะได้เจอคนที่ถูกใจจนได้ครับผม คนที่เกิดวันพุธ ด้านการงาน ตอนนี้รู้สึกเบื่อเบื่อบ้าง เพราะไม่มีความท้าทาย ทำซ้ำๆ ซากๆ วกไปวนมา ส่วนการเงินอยู่เฉยๆไว้แบบนี้แหละดีแล้ว อย่าหาเรื่องใส่ตัวเดี๋ยวเงินลดไม่รู้ด้วนนัก ทางด้านความรักคนมีคู่ทั้งคู่มีโลกส่วนตัวสูง ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวเรื่องกันและกันมากนัก ส่วนคนโสดเพราะไม่มีความจริงจังมากนักเลย ต้องโสดแบบนี้ไง คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงานคู่แข่งมาแล้วอยู่เฉยทำไมรีบทำงานเร็ว ด้านการเงินต้องแข่งแย่งแข่งขันกันกับเวลากว่าจะได้เงินมา ส่วนความรักคนมีคู่ทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครกันเลยจริงๆ เพียงแค่อยากเอาชนะกันนี่นะ ส่วนคนโสดจะรักใครชอบใครก็มีคู่แข่งรอคุณอยู่นะจ๊ะ คนที่เกิดวันศุกร์ ทางด้านการงานมีการขยับขยายงาน และมีโอกาสลงทุนเพิ่มด้วยนะ ทางด้านการเงินต้องมีการเจรจาจะนำมาซึ่งเงินทอง ทางด้านความรักคนมีคู่นานๆครั้งจะได้มีเวลาอยู่ร่วมกันแบบนี้มีความสุขดีนะครับผม ส่วนคนโสดหากที่จะรักใครแล้ว ก็มีของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับผมเพื่อแสดงออกของความจริงใจ คนที่เกิดวันเสาร์ ด้านการงานช่วงนี้เป็นโอกาสทองที่จะมีการขยายสาขาเพิ่มหรือเปิดร้านใหม่ มีผลในการหาลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาครับผม ในด้านการเงินต้องผ่านหลายขั้นตอนกว่าจะได้มา ส่วนเรื่องความรักคนมีคู่มีความรักให้กันและกันมันมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดเลยนะ ส่วนคนโสดจะรักใครก็ต้องใจใหญ่หน่อยรับรองสละโสดเป็นแน่